สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2566 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% ข้าวเปลือกชนิดที่ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 14,400 ถึง 14,800 บาทต่อตันข้าวเปลือกชนิดที่ 2 ได้แก่ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ราคาอยู่ที่ 13,500 ถึง 14,000 บาทต่อตันข้าวเปลือกเจ้านะคะราคาอยู่ที่ 9,800 ถึง 10,400 บาทต่อตันข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ 11,200 ถึง 11,500 บาทต่อตันข้าวเปลือกชนิดสุดท้ายได้แก่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ 12,700 ถึง 13,500 บาทต่อตันค่ะโชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ